สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ใครที่เขากำลังจะติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า topic นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อ่ะเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ไพ่มีขึ้นหกไม้เท้านะคะ The Moon มีพลังงาน สิบ ไม้เท้า สองถ้วย แล้วก็มี หนึ่งถ้วยนะคะ รูปแบบของโอกาสทางความรักที่ปรากฏขึ้นนะคะ มีโอกาสทางความรู้สึกเนาะ การแบบว่ามีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ ใน step แล้วก็ใน passion ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มันมองว่ามันมีความคิดเยอะ มีความคิดมาก มีความแบบกังวลใจในอะไรบางอย่างนะคะ มันมี passion มีความแบบพยายามในการที่แบบจะไปต่อนะคะ คือมันรู้สึกว่าคุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจกับหนทางปลายทางของตัวคุณเองนะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่เข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ แบบให้คุณได้คิดหรือว่าตัดสินใจนะ มีโอกาสทางความรักที่รู้สึกว่าตรงใจ ถูกใจ พึงพอใจเข้ามา เป็นการเริ่มต้นเป็นทิศทางพลังงานที่ดีต่อความรู้สึกนะคะ มีความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจแบบเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าคุณจะใส่ความพยายามบางอย่างเข้าไปอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ให้พลังงานในการที่แบบมันจะ success สำเร็จในแบบที่คิดในแบบที่ตั้งใจเอาไว้เนาะ คือรู้สึกว่าคุณจะพยายามมากๆกับเป้าหมายหรือความสำเร็จตรงนี้นะคะ อย่างพลังงาน The Moon ขึ้นมาเนี่ย บางอย่างมันจะมีความแบบความคิดความกังวลอ่ะกับเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะ ถ้าในนะช่วงเวลานี้นะคะ มันมองว่าเป็นความรู้สึกที่แอบมีความเครียด มีความกดดัน เอ่อ ให้กับตัวเอง หรือมีความกังวลกับเรื่องบางเรื่อง เรากลัวว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้เป็นไปในรูปแบบที่เราคาดหวัง หรือในแบบที่เราตั้งใจเนาะ ทีเนี้ยโอกาสทางความรักมันก็กำลังที่จะปรากฏขึ้นมาแหละ รูปแบบที่คุณกำลังจะได้เจอได้เจอนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ เราขอไปดูกันต่อนะคะว่าพลังงานชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงอีก จริงๆคุณมีความตั้งใจดีนะกับเป้าหมายต่างๆเนาะ พลังงานขึ้นมามี สิบ ดาบ The World นะคะ หก ถ้วย มีพลังงาน Temperance แล้วก็มีพลังงาน Knight of Swords ลักษณะเป็นเหมือนกับแนวทางโอกาสการไปต่อนะคะ มีการเริ่มต้น มีเกณฑ์ในการที่จะมีโอกาสทางความรักเข้ามา โอกาสทางความรู้สึกอะ ทีนี้มันเหมือนกับพลังงานที่เป็นสิ่งเก่าๆ ก็อาจจะมีการวนเวียนกลับมาหาคุณในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างเลย มีพลังงานการแบบ success การเงินการงานชีวิตคือมันเหมือนกับคุณตั้งเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตเอาไว้อะ แล้วก็เหมือนในณเวลานี้เรากำลังแบบพยายามมุ่งมั่นตั้งใจในพาในพาที่เราจะพาตัวเราเองเดินหน้าไปตามเป้าหมายนั้นๆนะคะ มันต้องบอกก่อนนะว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นก็อยากให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็ลองปรับใช้ดูนะ อยากให้รับฟังแต่พลังงานดีๆแบบจอยๆนะคะ มันเหมือนมีแอบมีความแบบพลังงานความหนักความหน่วงทางความรู้สึกด้วย สำหรับชาวธาตุน้ำบางท่านนะคะ มนว่ามันเหมือนมีพลังงานการที่เราอยากจะปลดล็อกปลดปล่อยพลังงานนะคะ ให้ตัวเราเองรู้สึกว่ามันมีความ freedom มีความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้ ในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานเพิ่มเติมเด็กถือถ้วยนะคะ มีพลังงานสีดาบ สองไม้เท้านะคะ ไฮโรแฟนต์นะคะ แล้วก็มีพลังงานสองดาบขึ้นมา ทีนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ในจังหวะอยู่ในโมเมนต์ของการที่คุณน่าจะมีจังหวะของการได้เลือกนะคะ ได้ตัดสินใจมีการปล่อยวางกับบางปัญหาหรือว่าบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มี passion มีการฟื้นฟูความรู้สึก มีโอกาสทางความรักดีๆที่กำลังจะปรากฏขึ้นเนาะ มีรูปแบบของพลังงานความรู้สึกที่มันก็โอเคแหละ ดีต่อใจแหละ ให้ feeling เป็นการเติมและเต็มนะคะ ความรู้สึกที่ ที่แฮปปี้เนาะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันมองว่าเดี๋ยวมันจะมีการวางกับสถานการณ์ปัญหาอะไรบางอย่าง คือเป็นการปล่อยวางกับสถานการณ์เรื่องราวปัญหา วางให้มันแบบว่าสบายใจสบายกาย มากขึ้นนะคะ แล้วก็มี passion มีการกระบวนการแบบ heal ความรู้สึก เอ่อ ในทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราขอดูซิว่าพลังงานนะคะ มันจะ เป็นอย่างไรบ้าง มนขอดูพลังงานของคนที่ เขากำลังจะทักคุณมาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ พลังงานแบบว่า เป็นยังไงบ้างเอ่ย passion เนาะกับสิ่งต่างๆ อัศวินถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า The Tower แปดดาบ แล้วก็มี The High Priestess นะคะ ลักษณะมันเหมือนกับการแบบ มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลง มีทิศทางที่เป็น พลังงานของการแบบเรื่องราวที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะ เออ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณเหมือนกันนะ คุณไม่คิดว่า ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากเนี้ย จะเป็นคนนี้ที่มีการแบบติดต่อสื่อสารมานะคะ เขาดูเป็นคนที่มี กำแพงในเรื่องของความรักที่สูงอยู่เหมือนกันนะคะ ดูเป็นคนที่แบบ มีการเรียนรู้ มีการแบบอย่าง The High Priestess เนี่ยมนมองว่า เขาน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ และจริงๆเวลาเราดูเราจะรู้สึกว่าเออ ไม่ไม่คิดเราไม่ได้คิดว่าเป็นคนนี้ เพราะรู้สึกว่าคนคนนี้ดูแบบ เดาใจไม่ถูก เดาเดาทางได้ค่อนข้างยากนะคะ มันดูแบบ ไม่รู้ว่าจริงๆเขาคิดหรือว่ารู้สึก อะไรยังไงบ้างเนาะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มนมองว่าคนคนนี้เขาอยู่ในโหมดของการแบบมี passion มีความมั่นคงในชีวิตการต่อยอด ในเรื่องของการเริ่มต้นการงานความสำเร็จในสิ่งต่างๆในชีวิตที่แบบ ที่เกิดขึ้นเนาะประมาณนี้ passion ในการแบบไปต่อ การที่จะพยายามทำอะไรให้มันแบบ success หรือว่า สำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจนะคะ planning ในช่วงเวลานี้เลยมันว่าแบบมันมีสเต็ปของการได้ ได้ขยับได้เรียนรู้ได้ความได้แบบพยายามกับอะไรสักอย่างเหมือนว่าเขาอาจจะทำธุรกิจการงานนะคะ หรือว่า คือตั้งเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตอะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะ เออมันมองว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการที่แบบ รับภารกิจในการทำหน้าที่การงานในสิ่ง ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ สามเหรียญขึ้นมานะคะ อัศวินถือถ้วยเนาะ มีพลังงาน The Magician นะคะ The Wheel Fortune แล้วก็มีพลังงานสองดาบนะคะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ เขาก็เป็นคนที่อยู่ในจุดที่มีโอกาส มีทางเลือกเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุน้ำ ในจังหวะเวลานี้เหมือนกำลังมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเนาะ มีความแบบว่าการที่จะ manifest หรือพยายามที่จะดึงดูดโอกาสที่ใช่ โอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีรูปแบบของพลังงานความรู้สึกที่เป็นแบบ การที่เขาน่าจะเป็นคนที่บุคลิกภาพดี ดูดีนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะให้ความสนใจในตัวเขาเนาะ เอ่อ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า เออ คนคนนี้ดูแบบมีความ friendly ดูแบบ ดูแบบขี้เล่นเกินไปไหม อะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้ เหมือนกับว่าถ้าเวลาเขาอยู่ในสังคมอะ เอ่อ เหมือนว่าเขาอัธยาศัยดี แล้วก็ทำความรู้จักกับคนอื่นๆได้ง่ายนะคะ ลักษณะพลังงานมันเป็นการที่จะมีการพัฒนาเนาะ เอ่อ เขาไม่หยุดในการพัฒนาตัวเองเลย เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รู้จักในการพัฒนาศักยภาพต่างๆของตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็มองไปถึงทิศทางการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราขอไปกันต่อหน่อยว่าพลังงานจะเป็นยังไง เก้าไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า สองไม้เท้า แล้วก็ห้าไม้เท้าเนาะ โห พลังงานน่ะ รู้สึกว่า ไม้เท้ามาจัดเต็มมาก คนคนนี้เขาน่าจะกำลังส่อง กำลังมองดูคุณอยู่ด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมามีเก้าไม้เท้าเนี่ย แล้วก็มี passion มีการพยายาม มีการแบบ ตั้งเป้าหมายอะไรต่างๆเนาะ คือเราว่าเขา planning อะ มุมมองทัศนคติอะไรต่างๆ หรือการวางแผนวางแผนเกี่ยวกับอนาคต เกี่ยวกับการวาง partner เกี่ยวกับความแบบตั้งเป้าในเรื่องของอีโก้ ความมั่นใจอะไรบางอย่าง เหมือนว่าแบบเขาก็ทุ่มเทแล้วก็ ตั้งใจพอสมควรเลยนะคะ คือมันเหมือนกับตัวเขาก็มีความเป็นตัวตนของตัวเองนั่นแหละ บางทีการ take action ที่ take action มาเราก็จะรับรู้ได้ว่าเออมันอาจจะมีแรงปะทะกันอะไรบางอย่าง ทำให้เกิดความแบบขัดแย้งกันบ้างในบางประเด็นด้วยความคิดทัศนคติมุมมองนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบจะพยายามพยายามมากๆ แสดงให้คุณได้เห็นถึงความพยายามนะคะที่เกิดขึ้น เป็นคนที่ challenge ตัวเองอยู่เสมออะ มี passion กับอะไรแล้วก็แบบจะพยายามให้มัน success สำเร็จนะคะ ช่วงเวลานี้ก็น่าจะส่องคุณหนักมากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราขอไปดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นยังไงเอ่ย มนขอดูแนวทางหรือว่าโอกาสต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มนะคะในสิ่งที่คุณจะได้เจอเนาะ Story นี้ หกถ้วยนะคะ King of Cups เก้าถ้วย The Star แล้วก็สี่เหรียญนะคะ บางคนมีบรรยากาศของความน่ารักในความสัมพันธ์ขึ้นมานะ หรือว่าถ้าเป็นพลังงานของคนที่เคยรู้จักกันมาแบบก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะ มีพลังงานคนเก่าได้ การฟื้นฟู memory ความทรงจำเดิมๆอะไรแบบเนี้ย หรือเป็นบรรยากาศความน่ารักในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในรูปแบบที่พยายามเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เห็นอกเห็นใจ มองในมุมเขามุมเรานะคะ เป็นการเน้นในเรื่องของการ support ในเรื่องของจิตใจเนาะ เน้นในเรื่องของความรู้สึกเป็นหลักพลังงานความสุขพลังงานความพึงพอใจ หรือการทำอะไรให้เรารู้สึกได้ว่าเออมันมีการปรับฟื้นฟูเยียวยา แล้วก็เราเริ่มที่จะมีความหวังอะไรใหม่ๆได้ในความสัมพันธ์นะคะ มองว่าเป็นอะไรที่แบบต่างคนก็ต่างมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองนะ คนว่ามันจะเป็นการดึงดูดกันด้วยพลังงานที่เป็นความสุข happiness นะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้บอกความรู้สึกกันออกไปอย่างทั้งหมดในความรู้สึกของคนที่เขาจะเข้ามาก็เหมือนกันนะ เพราะว่าทุกคนเหมือนกับพยายามคิดให้รอบคอบอะ พลังงานสี่เหรียญคิดแล้วคิดอีกพิจารณาไตร่ตรองสิ่งต่างๆให้แบบรอบคอบมากที่สุดนะคะ ในการที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรก็ตามเนาะ ทีนี้มนจะขอดูหน่อยว่านะคะ topic ที่จะเขาจะติดต่อสื่อสารมาจะเน้นไปในเรื่องราวของอะไร เด็กถือเหรียญนะคะ สิบเหรียญ เก้าดาบ สี่ถ้วย แล้วก็ The Moon เน้นไปในเรื่องของอะไร เน้นไปในเรื่องของความรู้สึกพลังงาน การเติมเต็มนะคะ ความรู้สึกคิดเยอะคิดมาก ความกังวลใจบางอย่าง เรื่องที่กังวลอยู่นั่นแหละ เรื่องที่อาจจะรู้สึกว่าเออมันละเลย มันแบบไม่ได้คุยกันในประเด็นนี้ เรื่องที่มองข้ามไป เหมือนว่าจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นนะคะ คือคุยกันด้วยความที่รู้สึกว่าเอออยากได้พื้นที่ safe zone พื้นที่สบายใจ หรืออยากได้รับโอกาสตรงเนี้ยที่กำลังจะปรากฏขึ้น เขาน่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เขาคิดเยอะคิดมากนะคะ ทั้ง The Moon แล้วก็เก้าดาบขึ้นมาเลย มันคงมีเรื่องอะไรที่เขารู้สึกว่าคุณมองข้ามไปหรือเปล่า เหมือนเราลืมจุดโฟกัสตรงนี้ไปประมาณนี้ค่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เขาได้มีโอกาสในการที่จะแบบได้ไปต่อเป็นพื้นที่ที่สบายใจหรือเติมเต็มซึ่งกันและกันนะ เราขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าถ้าในส่วนของแนวโน้ม outcome นะคะ หรือว่าความรู้สึกอะ เออ ของชาวธาตุน้ำจะเป็นไง The Fool Queen of Pentacles แปดไม้เท้า ก็ตาม topic เดี๋ยวจะมีการสื่อสารมาเนาะ มาทำอะไรที่รู้สึกว่ามาเป็น choice มาเป็นตัวเลือก ทำอะไรที่รู้สึกว่าเออมันก็มีความถูกใจ มันก็ เอ่อ มีพลังงานของการที่แบบเดินหันหลังให้กับบางปัญหาบางสถานการณ์นะ คือมนรู้สึกว่าบางอย่างมันจะได้รับการปลดปล่อยพลังงานที่เป็นอิสระมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ความสม่ำเสมอจริงใจกันมากขึ้น คือมันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปแหละ แต่เดี๋ยวการติดต่อสื่อสารมันจะมาอย่างรวดเร็ว ก็อย่างที่บอกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เดี๋ยวจะมีคนติดต่อคุณมาแน่นอนนะคะ แล้วก็มันมีรูปแบบของโอกาสทางความรักที่รู้สึกว่าเออก็เดี๋ยวจะมีมาให้คุณได้รู้สึกว่าถูกใจได้เลือกหรือว่ามันเป็นอะไรที่พึงพอใจในตัวคุณอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะกับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรเอ่ย มีหนึ่งไม้เท้านะคะ The Strength อัศวินถือถ้วย อัศวินถือเหรียญ แล้วก็สี่เหรียญ ถ้าไพ่อยากจะบอกชาวธาตุน้ำนะ มนว่าเป็นในเรื่องของการที่เราต้องคิดวิเคราะห์ให้เยอะๆนะคะ แล้วก็คุณปล่อยจอยแบบหมายถึงแบบออกเดทบ้าง ทำความรู้จักคนอื่นๆบ้าง มีแบบพลังงานการ support มีพลังงานการไปต่อ มี passion ในความรู้สึกได้นะคะ คือคุณเลือกความสัมพันธ์ที่คุณเองรู้สึกได้ถึงการ support ที่ดี รู้สึกได้ถึงพลังงานการที่เขาสามารถบริหารจัดการกับสิ่งต่างๆได้ดีอะ หรือความสัมพันธ์ที่คุณมองว่าคุณ control ได้ โอเคได้ มี passion มันว่ามีโอกาสเป็นแนวโน้มที่คุณจะเอนเอียงไปทางโอกาสใหม่ๆมากกว่านะคะ เพิ่มเติมนิดนึง อยากบอกอะไรอีกไหม อู้มีโอกาสของความรักเข้ามาแน่นอน อยากให้คุณ ending กับปัญหาที่ค้างคาหรือคาราคาซังอยู่ในจิตใจด้วยนะคะ มีพลังงานของความชัดเจนหรือแนวทางอะไรต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นความรู้สึกว่า เอ่อ ให้ความแบบตัวเลือกทางเลือกให้ความสบายใจบางอย่างเกิดขึ้นแล้วกัน ก็ rebirth พลังงานได้ มีบางคนน่ะ มีพลังงานของ สิ่งเก่าๆเข้ามาด้วยนะคะ มันมีการที่รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นทิศทางของ การไปต่อที่มันแบบเราเริ่มเห็นถึงความหวังอะไรใหม่ๆ คือเราเราตัดสินใจหรือว่าตั้งเป้าหมายของตัวเองให้ชัดแล้วกัน แล้วก็สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาได้นะคะ คุณมีทางเลือกอะ เออ ไม่ต้องเครียดหรือกังวลอะไร เดี๋ยวคุณก็จะมีแนวทางออกที่ดีนะคะ ก็สื่อสารให้มากแล้วกัน อ่ะ เราไปดูลัคนาราศีกันนะคะ มีชาวพฤษภนะ สิงห์ ธนู แล้วก็เมถุนนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ